สวัสดีครับ อยู่กับพี่ดนัยใจดีอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ดนัยอยู่กับกล่องเครื่องมือที่เข้ามาใหม่นะครับของแบรนด์เทคนิคนะฮะต้องบอกว่ากล่องเครื่องมือชิ้นนี้นะฮะกล่องเครื่องมือรุ่นนี้นะครับ อุปกรณ์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ในราคาที่น่าจับต้องมากๆครับ เพราะราคาของเขากับขนาดและก็คุณสมบัติของเขาย่อมเยามากเลยครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ แล้วคุณภาพและประสิทธิภาพและทำงานอะไรได้บ้าง ใส่ของอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามพี่ดนัยไปชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ และแน่นอนนะครับ กล่องเครื่องมือของแบรนด์เทคติกนะครับ แน่นอนว่าคุณสมบัติต้องดีอยู่แล้วครับ ออกแบบมาด้วยวัสดุเกรด พี วี ซี เกรดดีนะฮะ ชั้นดีก็คือมีความยืดหยุ่น ทนทานและก็เวลาโดนแสงระยะนานๆเนี่ยไม่มีความกรอบง่ายมากเกินไปนะครับผม แน่นอนฮะเรามาดูว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เบื้องต้นนะฮะดูตั้งแต่ตัวด้านแรกเลยครับอ่าแต่พี่ดนัยเอาลงมา เบื้องต้นนะฮะตรงฝานะครับ นี่เลย ตรงฝาของเขานะฮะจะมีตัวอ่าเหมือนเป็นเหมือนตลับเมตรนะฮะในการวัดถือว่าถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะฮะหน่วยจะมีเป็นเซนนะอ่าสามารถใช้เป็นแทนตลับเมตรได้นะฮะโดยวัสดุนะต้องบอกว่าเกรดค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็แข็งแรงอ่าฮะมือจับตัวล็อกเนี่ยเป็นเหล็ก ถือว่าใช้ได้นะฮะส่วนด้านหน้าเป็นไง นี่นะฮะด้านหน้าก็จะมีแบรนด์ของคำว่าเทคติกอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดขึ้นมาก็จะแบบนี้เลยการล็อกล็อกง่ายๆฮะคือดันเข้าไปแบบนี้ก็คือล็อกละส่วนการปลดล็อกก็คือดึงปลดล็อกขึ้นมาแล้วก็ดันขึ้นได้เลยอ่านี่นะฮะภายในก็จะมีตัวใส่พวกน็อตพวกสกรูพวกอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับงานช่าง หรือว่าถือเป็นถาดอย่างนี้ได้เลยนะครับต้องบอกว่าถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี และก็ตรงนี้ก็จะใส่พวกอุปกรณ์ที่ต้องการไม่ต้องการการหล่น หรือว่าอุปกรณ์เล็กๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันอ่าต้องบอกว่าถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ส่วนข้างในนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือน ตัวนี้ไม่ใช่เหล็กนะ ตัวนี้จะเป็น พี วี ซี ตัวล็อกตรงนี้จะเป็น พี วี ซี แต่ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยระยะยาวเนี่ยพี่ดนัยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้งานได้ยาวนานไปจนถึง สี่ห้า ปีหรือเปล่า แต่ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะฮะ ถือว่าการใช้งานได้ดีแล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ระดับน้ำนะ มีตัวล็อกระดับน้ำอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเรามาดูว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะฮะอ่ะมาดูกันเลย และแน่นอนนะครับ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างสำหรับเจ้ากล่องเครื่องมือของแบรนด์เทคติกเครื่องนี้นะฮะ ก็คือเครื่องนี้มันสามารถลากได้ด้วยแบบมีล้อนะฮะ เพียงแค่เราดึงตรงนี้ออกมา อ่ะ แบบนี้เลย เราก็สามารถลากไปไหนมาไหนได้ สะดวกสบายนะ แล้วก็ดูใหญ่ อ่ะฮะ ดูสิฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว ของพี่ดนัยนะ ใหญ่ไหม พี่ดนัยบอกว่าใหญ่มากเลยนะ ต้องถือว่าราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุ้มมากๆฮะ ล้อนี่ก็มากับเกรดล้อคุณภาพเกรดดีไหม เดี๋ยวพี่ดนัยดูให้ อ่ะ เดี๋ยวดูล้อให้ มาดูกันที่ตัวล้อนะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพเกรดของล้อนี่ด้านในเนี่ยเป็น อ่าโพลีนะ เป็นโพลีแบบชนิดแข็งนะครับ แต่ว่ายางเนี่ยยางด้านนอกเนี่ยไม่ใช่ยางแข็งนะ เป็นยางนุ่มนะครับ ผมก็ถือว่าออกแบบมาในการใช้งานในการลากอะไรที่แบบว่า ให้สะดวกสบายแล้วก็ไม่มีผลต่อการลากนะครับ ต้องบอกว่าถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ก็ในการเคลื่อนย้ายกล่องเครื่องมือเครื่องย้ายตัวสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย ใช้ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์อ่าฮะ แค่เรามีกล่องเครื่องมือตัวนี้แล้วก็ยกไปไหนมาไหนเนี่ยก็สะดวกสบาย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใส่ของหนักๆเข้าไปเนี่ยมันหนักมากเราก็ต้องลากอ่ะพอเราลากเสร็จแล้วเนี่ย มันสบายมันไม่มันไม่ทำให้เราแบบว่าเหนื่อยไม่ต้องยกกล่องเครื่องมือบางตัวเนี่ยใส่ของเข้าไปเยอะๆต้องยกนี่หนักนะแต่ตัวนี้ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วก็อย่างดีมากๆนะฮะ ส่วนความจุของข้างในนะพี่ดนัยอยากให้ดู อ่ะ ความจุของข้างใน โอ้โห พี่น้อง ดิดูสิ คือความสวยเนี่ยมาแน่นอน อ่าแท็กติกมีความสวยมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเรื่องการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ สีส้มตัดสีดำเกรดค่อนข้างที่จะดีวัสดุตรงนี้ตัวถาด มือจับเนี่ย เป็นพลาสติก พี วี ซี แบบหนานะ แล้วก็เป็นแบบดีด้วย หนาแบบดีแล้วก็ลื่นแต่มือจับเนี่ยทำเป็นแบบหยาบเพื่อในการที่เรายกเนี่ยมันจะยกง่ายๆอ่า แต่ว่าลึกมากลึกมากนะ อ่า เดี๋ยวพี่ดนัยหาของมาใส่ให้ดูพี่ดนัยได้ตัว แท่นตัดไฟเบอร์สิบสี่นิ้ว มาหนึ่งตัว พี่ดนัยลองใส่เข้าไปนะ มันใส่แท่นตัดไฟเบอร์ได้พี่น้องต้องบอกว่า ความลึกและก็ความโตของกล่องเนี่ย ถูกออกแบบมาแบบเยอะมากๆถูกออกแบบมาในปริมาณความจุที่ลึกมากๆแล้วเก็บของได้เยอะมากๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะพามาดูว่าความลึกความกว้างของเจ้ากล่องเครื่องมือแท็กติกเครื่องนี้กล่องนี้ลังนี้มันความกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววัดกันเลย อ่าถ้าเกิดว่าอ่ะ ตัวนี้ขนาดก่อนเนาะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่สี่สิบสี่เซนนะครับนี่สี่สิบสี่เซน อ่า แล้วความยาว ความยาวจะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่เซน ความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบสี่เซนนะครับ และก็ความลึก ความลึก อุ้ยลงเลขสี่หมดเลยพี่น้อง อยู่ที่สี่สิบสี่เหมือนกัน ความลึกก็อยู่ที่สี่สิบสี่เซนเหมือนกัน ต้องบอกว่าพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบดูนะฮะว่ากว้างคูณยาวคูณลึกมันเหมาะสมกับเครื่องมือของพี่น้องหรือเปล่าที่จะเอาไปใช้นะครับ แต่สำหรับพี่ดนัยบอกได้เลยว่าราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนี่ถือว่าเพียงพอมากๆนะฮะในการที่จะใช้งานหรือว่าจ่ายเงินให้กับเจ้ากล่องเครื่องมือเครื่องนี้นั่นเอง ราคาวัสดุเกรดดีมากๆ ตัวจับเนี่ยที่เป็นตัวลากนี่เป็นเหล็กเกรดคุณภาพอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทควรจะจัดละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถือว่าถูกมากกับคุณภาพที่ได้ โอ้โห ดูสิ ใส่แบบ สิบสี่ นิ้วแบบสบายๆเลยอะ สุดยอดมาก และสินค้าที่พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ชมอยู่นะครับ พี่ดนัยบอกได้เลยว่าควรจะแวะเข้ามาดูนะฮะ และเรามีจำหน่ายทุกที่นะฮะ ทุกสาขาของ HARDWAREHOUSE นะครับ สามารถแวะเข้าไปที่แผนกเครื่องมือช่าง แล้วไปดูกล่องเครื่องมือของแบรนด์เทคติกได้นะครับ ตัวนี้ราคาพี่ดนัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่า ก็จะได้ชุดกล่องเครื่องมือที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่ เก็บของได้เยอะ เก็บอุปกรณ์ได้มากมาย แล้วก็มีล้อลากเคลื่อนย้ายได้สะดวกของรุ่นนี้ไปเลยครับ หรือหากพี่น้องท่านไหนนะครับ ไม่สะดวกอยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยก็จะมีลิงก์นะฮะ กดลิงก์ที่ด้านล่างแล้วก็สั่งซื้อได้เลย เรามีการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะฮะ ถ้าพี่น้องอยากเจอคลิปดีๆแบบนี้ สินค้าดีๆแบบนี้ของ HARDWAREHOUSE นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆ รับรองว่าคลิปหน้าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ชมกันแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ